สวัสดีค่ะสมาชิกทุกท่านคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะก็จะพามาดูแนวรับแนวต้านนะคะของหุ้นตัวหนึ่งนะคะ หุ้นตัวนั้นก็คือ icn นะคะบริษัท Information and Communication Network นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ มาดูกราฟทางเทคนิคนะคะเข้าเว็บไซต์ของ siamchart.com นะคะ แล้วก็ พิมพ์ชื่อหุ้นลงไปนะคะ icn นะ เลือกที่ Time Frame Day ก่อนนะคะ Time Frame Day คลิกลงไปนะคะ สิ่งแรกที่เราจะดูนะคะเราจะมาวิเคราะห์ก่อนว่าหุ้น icn เนี่ยณปัจจุบันเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลงนะคะถ้าเราจะเทรดหุ้นเราควรที่จะเลือกหุ้นที่มีกราฟทางเทคนิคเป็นหุ้นขาขึ้นนะคะ อย่างเช่น icn เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเป็นหุ้นขาขึ้นนะคะดูอย่างไรนะคะก็ดูที่เส้น EMA สีแดงเนี่ยอยู่ด้านบนสุดนะคะสามารถยืนอยู่ด้านบนสุด อยู่เหนือเส้นสีเขียวอยู่เหนือเส้นสีม่วงได้นะคะ ก็เป็นเทรนหุ้นขาขึ้นนะคะจะสังเกตว่า หุ้นตัวนี้เป็นเทรนขาขึ้นมายาวนานมากเลยนะคะจุดที่เขาเป็นขาขึ้น จุดแรกเลยนะคะตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคะเห็นไหมคะว่าจะมีจุดสีเขียวๆตรงนี้เกิดขึ้นเนื่องมาจากว่าเส้น EMA สีแดงเนี่ยสามารถตวัดขึ้นไปตัดเส้นสีเขียวขึ้นไปอยู่ด้านบนได้นะคะแล้วจะเกิดจุดสีเขียวเม็ดเล็กๆตรงนี้กลมๆเนี่ยนะคะตรงนี้บอกว่าเป็นสัญญาณขาขึ้นนะคะเปลี่ยนเป็นสัญญาณขาขึ้นมาตั้งแต่เดือนเมษาแล้วนะคะเมษา 2020 วันที่ 16 นะคะหุ้นตัวนี้ icn เนี่ย ก็เป็นขาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องยาวนานจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาโอ้ พฤศจิกาธันวาโอ้ข้ามปีเลยนะคะ เขาเป็นขาขึ้นมาแรมปีแล้ว นะคะอันนี้ลักษณะการดูว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นขาขึ้นโดยสังเกตจากเส้น EMA สีแดงอยู่ด้านบนสุดนะคะ นอกจากนั้น เราจะต้องดูเส้น MACD ประกอบด้วยนะคะ MACD ก็ควรจะเป็นแนวโน้มขาขึ้น ด้วยนะคะก่อนที่เราจะเทรดหุ้นเราจะต้องให้ EMA เป็นขาขึ้น MACD ก็ควรจะเป็นขาขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ RSI ด้านล่างก็เป็นขาขึ้นด้วยนะคะอย่างเช่น MACD นะวันนี้ก็เกิดจุดสีเขียว จุดเข้าซื้อ วันแรกนะคะ จะสังเกตว่าเส้นสีน้ำเงินนะคะตัดขึ้นตวัดขึ้นไปได้นะคะตวัดตัดขึ้นสีแดงขึ้นไปได้และมีจุดสีเขียวเกิดขึ้นเป็นวันแรกนะคะวันนี้นะคะ จุดสีเขียวบ่งบอกว่า กำลังเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะในระยะสั้นของเส้น MACD นี้นะคะ ซึ่ง มีความหมายว่าเป็นจุดซื้อได้ด้วยนะคะเป็นจุดซื้อเป็นจุดเข้าซื้อได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่า แนวโน้มของ MACD ก็เป็นขาขึ้น แนวโน้มของ EMA ก็เป็นขาขึ้นอันนี้ก็เหมาะสำหรับการเทรดนะคะ เรามาดูที่แรงซื้อแรงขายที่เส้น RSI นะคะแรงซื้อแรงขายเนี่ยก็ยกขึ้นมาอยู่ในระดับ 63 นะคะก็ถือว่ามีแรงซื้อเข้ามานะสูงกว่า 50 นะคะ ก็ตอบโจทย์นะคะสำหรับการ trading หุ้น ICN นะคะนอกจากเราจะดู กราฟ ทั้ง 3 ส่วนมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นแล้วนะคะเราต้องมาหาแนวรับด้วยนะคะแนวรับของหุ้น ICN ดูตรงไหนนะคะก็ให้เรานำเมาส์ไปชี้นะคะแนวรับปัจจุบัน ปลายเส้น EMA สีแดงนะคะแนวรับปัจจุบันก็จะอยู่ที่ ประมาณ4บาท 4บาท8สตางค์นะคะ จุดนี้นะคะ4บาท8สตางค์ เป็นแนวรับ ปัจจุบันนะคะส่วนแนวรับถัดลงมาก็คือเรานำเมาส์ไปชี้ที่ปลายเส้น EMA สีเขียวนะคะก็จะประมาณ3บาท90นะคะแล้วก็แนวรับล่างสุดก็จะอยู่ที่3บาท60นะคะอันนี้วิธีการดูแนวรับที่1แนวรับที่2แนวรับที่3นะคะแต่ว่าการเทรดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะดูที่แนวรับแรกนะคะแนวรับ เส้นสีแดงนะคะส่วนแนวต้านนะคะแนวต้าน ของ หุ้น ICN เนี่ยนะคะก็คือแท่งที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะคะที่ทำจุดสูงสุดเอาไว้เนี่ยนะคะแล้วยังไม่ผ่านก็คือแท่งของเมื่อวานนี้นะคะก็คืออยู่ที่4บาท54สตางค์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา <coughs> จะหาแนวต้านเนี่ยนะคะแนวต้านของเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะทำไฮใหม่นะคะเป็นไฮใหม่ ในรอบ กี่เดือนกี่ปี นะเดี๋ยวต้องไปดูที่ time frame week เราถึงจะเห็นนะคะ ก็ สำหรับท่านใดที่จะเข้านะคะ ICN นะคะก็ดูแนวรับเขาจะอยู่ที่ประมาณ4บาท8สตางค์นะคะแนวต้าน4บาท54สตางค์นะคะตรงนี้ก็พอจะมีแก็ปให้เล่นบ้างนะคะสำหรับ วันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวลองมาดูที่ time frame week กันนะคะ time frame week เนี่ย time frame week เนี่ยตอนนี้ก็ เส้น MACD เนี่ยก็ ทำท่านะคะทำท่าเหมือนจะตัดนะคะ ตรงนี้เป็น volume นะคะ volume ของ week นี้ก็คือแท่งใหญ่เลยนะคะ มี volume เข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ส่วน RSI ก็ overbought ไปแล้วนะคะ ก็ถ้า RSI overbought เนี่ยก็ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ว่าอาจจะมีแรงเทขายได้นะคะ ถ้าเราจะมาดู แนวรับของ วีคเนี่ยนะคะ แนวรับของหุ้นตัวนี้ ในรอบสัปดาห์จะอยู่ที่3.84 บาทนะคะ แต่ว่าหุ้นตัวนี้ทำให้ใหม่นะคะ ดูกราฟ ของกราฟมันของเขาเนี่ยเห็นไหมคะว่าเป็นรูปตัว V เลยนะคะ สวยงามเลยค่ะ จุด bottom ก็จะอยู่ช่วงนี้นะคะ ช่วงกึ่งกลางเนี่ยนะคะ เขาก็พยายามไต่ขึ้นไปเป็นหุ้น ขาขึ้นสวยงามมากเลยนะคะ ที่ ขึ้นมาได้สูงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมาลุ้นนะคะ ลุ้นว่าถ้าเขาทะลุไฮเดิมที่เคยทำไว้นะคะ เมื่อปี 2017 เดือน 9 2017 ที่เขาทำไฮเดิมเอาไว้เนี่ย 5บาท10นะคะ ไฮเดิมของ5บาท10นะคะ ก็ ไม่แน่นะคะ อาจจะทะลุผ่านขึ้นไปได้ก็ได้นะคะ เส้น RSI นี่ ถึงแม้ว่า กราฟมันเนี่ยจะ overbought ไปแล้วนะคะ แต่ก็ มีแรงซื้อนะคะ ทะลุ กากบาทขึ้นมานะคะ MACD ก็ยกขึ้นเป็นขาขึ้น ชัดเจนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ